นี่ก็เป็นทางไปที่หยุดรถเขาพลึง ที่หยุดรถเนี่ยจะอยู่ฝั่งจังหวัดแพร่อำเภอเด่นชัยนะคะ
สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์ที่นี่อุโมงค์เขาพลึง
ซึ่งอุโมงค์นี้นะคะตั้งอยู่ระหว่างตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์และตำบลห้วยไร่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ และด้านหน้านะคะก็จะเป็นป้ายหยุดรถเขาพลึงค่ะจะมีขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่ศูนย์เจ็ด และ สี่ศูนย์แปด นครสวรรค์เชียงใหม่เชียงใหม่นครสวรรค์จอดที่นี่เพียงสองขบวนเท่านั้นค่ะ ทางด้านทิศเหนือของอุโมงค์เขาพลึงก็จะเป็นสถานีห้วยไร่ที่หยุดรถไล่เกตดาวสถานีแม่พวกและสถานีเด่นชัยค่ะ จะสังเกตว่ามีป้ายเตือนทางลงลาดชันให้พขลระวังด้วยนะคะเพราะว่าทางข้างหน้าเนี่ยเป็นทางลงเขาที่ชันมากค่ะ ส่วนทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นสถานีปางต้นผึ้ง สถานีบ้านด่านสถานีท่าเสาสถานีศิลาอาดและสถานีอุตรดิตถ์นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านหน้าอุโมงค์กัน
เดี๋ยวนิกเกิ้ลจะพาไปดูอุโมงค์เขาพลึงกันนะครับอยู่ข้างหลังนี้ด้วย
เห็นอุโมงค์แล้วค่ะ ด้านหลังเราเนี่ยก็เดินมาไม่ไกลมากนักนะคะ สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เสียงนก เสียงจักจั่นเยอะมาก ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเพิ่งตัดหญ้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ทำให้เดินสะดวกสบายค่ะ ประวัติของอุโมงค์เขาพลึงนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดของอุโมงค์รถไฟในยุคแรกๆเลย สร้างขึ้นประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และเปิดเดินรถเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ก็มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีมาแล้วนะคะ ตัวอุโมงค์เนี่ยจะมีความยาวถึง สามร้อยหกสิบสองจุดสี่สี่ เมตร ทำด้วยคอนกรีตค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะทาสีส้มตัดกับสีขาว อุโมงค์เขาพลึงเนี่ยก็จะสร้างด้วยวิธีการเจาะสกัดหินค่ะ จะเห็นรอบๆนะคะ เป็นหินแกรนิตและหินซ้อน การเดินเข้ามาชมเนี่ยต้องระวังรถไฟที่จะมาด้วยนะคะ ฟังเสียงให้ดีๆ คอยฟังเสียงหวีด เสียงเครื่องยนต์ มองหาจุดที่จะหลบข้างๆด้วยค่ะ ด้านในอุโมงค์เนี่ยก็จะมืดมาก และแคบไม่มีที่ให้หลบรถไฟเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยไม่ควรเข้าไปนะคะ ชมอยู่แต่ด้านนอกก็พอค่ะ เผื่อมีรถไฟมาจะได้ลงข้างทางหลบทัน เราเช็คดูนะคะว่าจะมีขบวน สี่ศูนย์แปด มาในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที อืม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปหามุมเพื่อที่จะรอถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ มุมที่หนึ่งใกล้กับเสาโทรเลข ห้าหนึ่งหกทับหนึ่งสอง น่าจะมองเห็นรถไฟโค้งที่ขึ้นมาจอดที่หยุดรถพอดีนะคะ ไปมุมที่สองกันต่อค่ะ อยู่สูงกว่าจุดแรกนิดนึง เพื่อที่จะได้เห็นวิวบนหลังคา ใกล้กับเสาโทรเลขที่ ห้าหนึ่งหกทับหนึ่งหนึ่ง รถมาหรือยังนิกเกิ้ล
ยังไม่เห็นเลยนะ
มาแล้วค่ะ รถท้องถิ่นขบวนที่ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์ จะจอดที่หยุดรถเขาพลึงด้วยนะคะขบวนนี้ บริเวณตรงนี้นี่เสียงจิ้งหรีดนี่ดังจริงๆเลยนะคะ
ที่นี่เสียงธรรมชาติมากเลยนะครับ เสียงนกไพเราะมากเลยนะครับ
ช่วงระหว่างรอขบวนรถขาขึ้นกรุงเทพเชียงใหม่มา ตอนนี้ก็รับชมธรรมชาติไปก่อนนะคะ โผล่มาแล้วค่ะ ขบวนรถที่เรารอคอย รถเร็วขบวนที่ หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ทำขบวนโดยรถจักรอันต้อมเบอร์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ที่คาดสีน้ำเงินเนี่ยคือเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู พ่วงมาทั้งหมด สิบ ตู้ค่ะ ช่วงทางขึ้นตรงนี้นะคะ ค่อนข้างชัน แต่ช่วงนี้ค่ะ ชันมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ